สวัสดีครับ พบกับช่อง UU Water Channel นะครับ ช่องสาระสนุกที่มาพร้อมกับความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องน้ำสิ่งแวดล้อมไลฟ์สไตล์ต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เพิ่มเติมอย่างหนึ่งคือเรามาจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับ ให้กับโรงเรียนในเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นั่นก็คือโรงเรียนวัดเกาะจันทารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ วันนี้เรามาจัดกิจกรรมเสร็จปุ๊บผมก็เดินมาเข้าห้องน้ำเจอพอดีเลย จังหวะ เจอไอตัวไอที่กด ที่โถปัสสาวะชายอะครับมีน้ำรั่วซึมเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับน้ำรั่วไหลเป็นเป็นทางเลยนะครับตรงนี้เสียดายน้ำมากก็เลยชวนพี่ติ๊กพี่ติ๊กเป็นช่างอยู่ที่ประปาฉะเชิงเทรานะครับชวนพี่ติ๊กมาซ่อมตรงนี้ให้กับโรงเรียนเพราะเราเสียดายน้ำเราจะไปซ่อมยังไงมีขั้นตอนแบบไหนบ้างท่านผู้ชมตามมาเลยครับ
ครับผม
เอาให้ท่านผู้ชมดูก่อน ให้ให้พี่ติ๊กเปิดเมื่อกี้พี่ติ๊กปิดปิดเอาไว้นะครับเพราะว่าเพราะว่าเสียดายน้ำตอนนี้เราถ่ายทำกันละก็เลยจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อนท่านผู้ชมดูตรงนี้เนาะ
ครับผม
เนาะถ้าท่านผู้ชมตามมาตามมานะครับตามมาตามมาตามมานี่ตรงนี้ตรงนี้มันรั่วตรงนี้อันนี้คือสาเหตุสำคัญเลยเนาะพี่ติ๊ก
ครับผม
เราซ่อมเราต้องซ่อมชุดนี้เนาะแล้วพอมันไหลตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับผม นี่ครับมันจะไหลช่วงบนนี่เลย
เออช่วงนี้บนนี้ เนี่ยมันไหลตรงเนี้ย
คือชุดกดมันเสียครับ
ชุดกดเสียใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคชุดกดเสียเราจะซ่อมเปลี่ยนชุดกดใหม่ทีเนี้ยมาให้จะให้ท่านท่านผู้ชมดูว่ามันไหลเยอะขนาดไหนท่านผู้ชมดูนะดูตามผมมานะเนี่ยดูตรงนิ้วผมนี่ดูดิน้ำไหลเยอะมาก แล้วมันก็ไหล ไหลลงไปที่ที่โถชำระ
ก็ ออกออกข้างลงข้างล่าง
ออกนี่ เราเราดูท่านผู้ชมดูข้างล่างนะครับ ปึ๊บ นี่ปึ๊บนี่ไหลมาถึงนี่เลยนี่ นี่ไหลมาถึงนี่เลย นะครับ หยดตลอดเวลา แบบนี้สูญเสียน้ำเยอะมากเดี๋ยวให้พี่ติ๊กซ่อมให้ดู นะ
ได้ครับได้ครับ
พี่ติ๊กใช้อุปกรณ์อะไรบ้างแบงค์เห็นละเห็นพี่ติ๊กเตรียมไว้ละ
อ๋อ ครับผม
อันนี้
ประแจคอม้าครับ
ประแจคอม้า อันนี้
เทปพันเกลียวครับ
เทปพันเกลียว อันนี้
เป็นชุดกดน้ำไม่ลงโถฉี่ครับ
โอเคอันนี้แหละครับที่เราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวพี่ติ๊กซ่อมเลยนะครับเดี๋ยวผมให้พี่ติ๊กดำเนินการเลยพี่ติ๊กเชิญเลยครับ
ครับผม ครับผม อันดับแรกนะครับปิดน้ำก่อนครับ อันดับต่อไปก็คือ ถอด ถอดคอ ถอดคอข้อต่อออกนะครับ ข้อต่อออกเสร็จปุ๊บเราก็จะดึงชุดนี้ออกออกได้เลยครับ แล้วเราก็ใช้ประแจจับ ตัวกดออกนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็มีชุด ชุดกดชุดใหม่นะครับเราก็ ใช้เทปพัน พันเกลียวพันเกลียวนะครับทำเหมือนเปลี่ยนก๊อกน้ำอะครับ
พี่ติ๊กซื้อมากี่บาทชุดเนี่ย
หกร้อยกว่าบาทครับ
หกร้อยกว่าบาทโอเคซื้ออย่างดีเลยเนาะ
ครับผม พันเสร็จปุ๊บเราก็จับขันเข้าไปเหมือนเดิม โอเคครับ แล้วก็มีชุด ตรงนี้เราก็ใส่ ประเทนยางเพื่อกันรั่วนะครับ แล้วก็ใส่ โอเคครับ แล้วก็ขันพอตึงมือนะครับอย่าไปขันแน่นมากนะครับเดี๋ยวมันแตก โอเคครับเราก็เปิดน้ำ ใช้ได้ปกติแล้วครับ
โอเคครับ จับเวลาดูเมื่อกี้พี่ติ๊กทำไม่ถึงห้านาทีเร็วมากแป๊บเดียวพี่ติ๊กแบงค์ถามหน่อยดีถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเลยอะอย่างเมื่อกี้แบงค์สอนเด็กๆใช่ปะ
ครับผม ครับผม
แบงค์สอนว่าเออถ้าน้ำหยดสูญเสียน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรต่อเดือน
ครับผม
ถ้าน้ำไหลเป็นสายสูญเสียน้ำ หนึ่งหมื่น ลิตรต่อเดือน
ครับผม
ถ้าเสียที่ชักโครกสูญเสียน้ำ สามหมื่น ลิตรต่อเดือน
ครับผม
ถ้าเคสแบบนี้ถ้าเราไม่ซ่อมเนี่ยมันจะอยู่ที่
ประมาณหนึ่งหมื่นลิตรต่อเดือนครับ
หนึ่งหมื่นลิตรต่อเดือนถือว่าเยอะมากนะครับ ท่านท่านผู้ชมเห็นแล้วเนาะว่าซ่อมก็ไม่ยากนะครับถ้าเจอปัญหาแบบนี้แนะนำรีบซ่อม
รีบซ่อมเลยครับ
ดีกว่านะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆนะครับขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับตอนหน้าเรามีสาระความรู้อะไรดีๆนะครับเราก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชมอีกแน่นอนวันนี้
ครับผมครับสวัสดีครับ
UU Water Channel ลาไปก่อนแต่ก่อนไปนะครับอย่าลืมกดไลค์ นะครับกดแชร์
ครับผมกดแชร์
Subscribe
subscribe
UU Water Channel ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมและพี่ติ๊กลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ